สุภาษิตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้ว ว่าพระยมธรรมกลับมาโลกาจะสว่างไสว เมื่อพระยมธรรมกลับไปนี้จิตใจจะมืดมน หากมนุษย์เราวันใดที่หลงตัวเองในความเป็นคนนะโลกนี้มันคงไม่มีที่สิ้นสุดหรอกพระนางเอ้ย
ข้าถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมที่เคารพยิ่ง
ฉันนั่งตามสบายจะเสียมพาสุดที่รักแห่งเรา
ขอพระทัยฝ่าบาทมากเพคะ ดูๆไปแล้วเนี่ย ทูลกระหม่อม ยังทรงกังวลเหรือเพคะ
ใช่
สิ่งที่ทูลกระหม่อมกำลังทรงกังวลนี้มีปัญหาอะไรเหรือเพคะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เนื่องจากว่าผู้สูงอายุในประเทศของเรานั้น เรากลัวว่าสิทธิผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ย จะไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง หรือพี่น้องผู้สูงอายุ ของเราไม่เข้าใจในสิทธิ และผลประโยชน์ที่ทางรัฐเขาจัดไว้ให้ เรากลัวจะเข้าไม่ถึงในโลกโซเชียล
แล้วทูลกระหม่อมจะมีหนทางยังไงเหรือเพคะ
ก็นี่ ที่ฉันได้นำเรื่องราวลงมานั่งคุยกับเธอในวันนี้ ก็เป็นเหตุผลในเรื่องนี้ คือเราจะรับสั่งให้ นายอำมาตย์ของเรา ออกไปประกาศทางสถานีวิทยุต่างๆหรือในโลกโซเชียล ในเรื่องสิทธิผลประโยชน์ของผู้สูงอายุตามมาตรา11ที่ในพระราชบัญญัติ ในมาตรา11เธอว่ายังไงหรือพระนาง
ทูลกระหม่อมว่ายังไงหม่อมฉันก็ว่าอย่างนั้นนะเพคะหม่อมฉันเห็นดีด้วยเพคะ ท่านทูลกระหม่อมก็รับสั่งอำมาตย์ที่เพคะ
นี่นายอำมาตย์ ในกล่าวในกระหม่อมก็ที่จะกราบถวายบังคม หม่อมพอที่ก็รับยิงพระเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าหม่อมพอมีกันได้รับสั่งโดยกล่าวกระหม่อมเรื่องอันใดเราก็รับสั่งมาโดยกล่าวกระหม่อมบัดนี้นะพระเจ้าค่ะ นี่นายขวัญเมืองพระเจ้าค่ะ ท่านนี่เป็นองครักษ์มาตั้งนานแล้ว อยากจะรู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่องครักษ์เงินเดือนก็ประมาณ15,000เศษๆพระเจ้าค่ะ อ๋อ 15,000 นายขวัญเมืองมีครอบครัวไหมมีพระเจ้าค่ะโลกก็คลักคลัก ลูกทั้งหมดกี่คนละนายขวัญเมือง หม่อมพอลองนับเลยแต่หญิงหญิงและถึงกระชายและก็หญิงและก็หญิงก็ชายชายแล้วถึงหญิงหญิงและถึงชายชายและก็หญิงหญิง รวมกันดูสิรวมกันไม่ได้ไปเจ้ากันโลกเรากระหม่อม ทำไมที่รวมกันไม่ได้มันแควกตากันไป
ก็หมายถึงไม่ได้รวมกันแบบนั้น คือลองเอามา นับดูที่กี่คน
ที่จำได้กันเกากระหม่อมมันมีโลก18ไปเจ้าค่ะ โอ้ ทำไมไม่คิด ที่จะ ทำตามกระทรวงสาธารณสุขที่ เขาแนะนำกันบ้างล่ะลูกมากจะยากจน หญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สอง แห่งที่แรงเขากระหม่อมคิดว่านะหญิงอะไรชายก็ดีมีแค่สอง แต่ว่า ผมมันลืมเลยก็ลืมตัว แล้วทำไมไม่คุมกำเนิดคุมไม่ถูกพระเจ้าค่ะ ทำไมที่คุมไม่ถูกล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ กินยาคุม กินแล้วแพ้ไปเจ้าค่ะ กินแล้วแพ้ยังไงวันก่อนก็แบบ วันก่อนเขากระหม่อมกินยาคุม2 เม็ดมันเล่นก็แค่บางแก้วแพ้มือเหลือไปเจ้าค่ะ
นั้นก็ใส่ถุง
เขากระหม่อมใส่แล้วไปเจ้าค่ะแต่ว่าหลูทุงมาทุกตัว แต่ทุงเปลี่ยนนั้นก็หลูทุกน้อยไปเจ้าค่ะ วันนี้เราจะให้นายขวัญเมืองไงนะ ออกไปประกาศ ตามพระราชบัญญัติมาตรา11ตามรับในรัฐธรรมนูญของไทย เขาประกาศออกมาใช้ตั้งแต่ปี 46 เรื่องสิทธิของผู้สูงอายุที่ผู้สูงอายุจะได้รับที่ผู้สูงอายุทั้งหลายจะได้รับรู้ ว่าผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ย มีสิทธิอย่างไรบ้าง อ๋อให้เรากระหม่อมนี่ออกไปประกาศต่างชื่อต่างๆ ใช่ ไม่ทราบว่าหม่อมบอยไงประกาศว่าหรือพระเจ้าค่ะไปประกาศให้ผู้สูงอายุ ได้รับรู้เรื่องสิทธิของผู้สูงอายุ ข้อที่หนึ่ง ตามมาตรา11ข้อที่หนึ่งก็ช่วยกับทางการพบทางการแพทย์และสาธารณสุข อ๋อช่วยทางการแพทย์และสาธารณสุขใช่ผู้สูงอายุเราจะได้สิทธิ์รับสิทธิพิเศษ หนึ่งไม่ต้องไปเข้าคิว ไม่ต้องไปต่อแถว เขาจะจัดที่นั่งให้สะดวกสบาย เมื่อถึงเวลา เขาก็ให้พนักงานมาเชิญไปพบแพทย์ อ๋อบรรนันลาว ข้อที่2การศึกษาและศาสนา การศึกษาและศาสนาใช่ คือทำกิจกรรมไปวัดไปวาเข้ากวางเทศกวางธรรม และก็สองการศึกษา การศึกษาก็จะมีโรงเรียนผู้สูงอายุอ๋อมีโรงเรียนผู้สูงอายุกัน อ๋ออันแล้วได้พาแม่เฒ่าไปไหว้ดิ ไอ้โรงเรียนผู้สูงอายุนี้ ใช่ ข้อที่3การประกอบอาชีพหรือการฝึกอาชีพที่เหมาะสมอ๋อก็มีครูฝึกก้อยฝึกไอ้สร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุใช่ ก็มีที่ฝึกสอนเรียบร้อย อ๋อได้พระเจ้าค่ะ ถึงข้อที่สี่การพัฒนาตนเองและมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม และการรวมกลุ่มในลักษณะของเครือข่ายชุมชน อ๋อนี่ทำกิจกรรม เพื่อพัฒนาตนเองให้มีส่วนร่วมทางกิจกรรมทางสังคม ใช่ถูกต้อง และก็ที่ห้าอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยโดยตรงแก่ผู้สูงอายุไม่ถึงตลอดถึงในอาคารบ้านเรือน กันออกน้ำห้องส้วม ห้องส้วมก็ไม่ใช่ใช้นั่งยองนะ ต้องใช้ คองานนั่ง และก็มีราวจับด้วย แล้วก็เดินไปที่ลาดชันก็ไม่ได้นี่คือผู้สูงอายุ อ๋อบันนั้นแล้ว และข้อที่6ก็เดียวกันช่วยเหลือทางด้านโดยค่าโดยสารและยานพาหนะ หรือช่วยเหลือค่าโดยสารมันหรือเดี๋ยวนี้จะ นายขวัญเมือง ถ้ามีอายุครบ60 ปีขึ้นไปแล้ว นายขวัญเมืองจะเดินทางไปยังรถบกส.ไปกับรถไฟ หรือแม้กระทั่งไปกับเครื่องบิน เขาลดครึ่งราคา สำหรับผู้สูงอายุ อ๋อนี่สำหรับผู้สูงอายุนี้ไปแจ้งความจำนงได้ที่ห้องการจำหน่ายตัว ก็จะลดครึ่งราคาใช่ เครื่องบินก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเดินทางไปเครื่องธรรมดา ไม่ใช่ VIP นะเขาจะลดให้ 30% ไม่รวมค่าธรรมเนียม อ๋อก็จะลดให้ตั้งแต่ค่าเครื่องบินด้วย ไอ้ยะเมื่อบ้านเราบ่ได้ไปเครื่องบินกันมั่งเดือนบ่ได้แค่เครื่องบินกันมั่งเครื่องบินบ่ได้ตกเล่กันมั่ง และก็ที่7การยกเว้นค่าเข้าชม สถานที่ทางราชการ ไม่ถึงว่า ไม่ต้องเสียตู ถ้าเข้าไปถึงนั้น องค์สมุดเรื่องพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในวันนี้เราไม่ต้องเสียตังค์ใช่ถูกต้อง เรา ยื่นบัตรประชาชนไปให้เขา ไปแจ้งเขาพวกเราผู้สูงอายุ เขาจะยกเว้นค่าผ่านประตูทันทีอ๋อไม่มีปัญหาครับนั้น เนี่ยถึงข้อที่8ข้อที่8ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับอันตราย จากการถูกทารุณกรรม หรือไม่ก็ลูกหลานทอดทิ้ง หรือถูก ลูกหลานนี่ก็แบ่งแย่งสมบัติ แล้วก็ไม่ดูแลผู้สูงอายุ ถ้าวันนี้ท่านเรือเขาไปฟ้องร้องได้ ผู้สูงอายุสามารถยัง เขาจะ ขึ้นโรงขึ้นศาลเขาจะจัดเขาจะตัดสิน ให้ผู้สูงอายุเอากลับมาได้ อ๋อมันนั่นลาว ข้อที่9ข้อที่9นี่ให้คำแนะนำ นำเดินการเกี่ยวกับในเรื่องคดีต่างๆอ๋อในเรื่องคดีนี่เขาจะมีทนายคลายทุกข์ เขาจะมีทนายเพื่อประชาชนนายใช่ถูกต้อง และข้อที่10การ จัดที่พักอาศัยรวมทั้งเครื่องนุ่งห่มด้วย สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยและบุตรหลานทอดทิ้ง อ๋อผู้ที่มีรายได้น้อยทุกลูกหลานทอดทิ้งไม่ดูแลก็จะจัดที่พักอาศัยให้รวมทั้งเครื่องนุ่งห่ม พอสมควรเลยนะใช่ถูกต้อง ข้อที่8นี้การ จ่ายเบี้ยยังชีพ อ๋อการจ่ายเบี้ยยังชีพยังเรียกว่าเบี้ยคนแก่ใช่ คือในเมืองพอจะรู้ไหมคือเกากระหม่อมก็ไม่เข้าใจเท่าใดพระเจ้าค่ะ นับตั้งแต่60 ปีถึง69 ปีนี้ก็จะจ่าย ให้เดือนละ600ต่อหนึ่งคน ตั้งแต่70 ปีถึง79 ปีนี้จ่าย700ต่อหนึ่งคน ทุกเดือนนะ แล้วก็ตั้งแต่80ถึง89 ปีนะก็จะจ่าย800ต่อหนึ่งคนหนึ่งเดือน แล้วก็90 ปีถึง99 ปีนี้ก็จะจ่ายเดือนละ1,000โอ้ ไอ้อันพันธุ์ลาวก็เรียกว่า บุคลากรที่ดีเด่น รักษาสุขภาพได้ดีอายุได้ยืนยาวนาน อ๋อไม่มีปัญหาไปเจ้ากัน แล้วก็ที่12คือถ้าผู้สูงอายุ ผู้ที่มีรายได้น้อย เกิดเสียชีวิตลงไป ก็จะช่วย จัดการค่างานศพ ศพละ 2,000 ศพละ 2,000 เขาจัดให้พวกเราใช่ ไอเราทำเรื่องไปยื่นที่สอบต.ก็ได้ หรือไปยื่นจะอยู่ที่เขตเทศบาลนี่ก็ไปยื่นที่เทศบาล ก็ไปยื่นที่เทศบาลก็ได้ใช่ แต่เราต้องติดตามผลหน่อยนะ เพราะก็ไม่ได้จ่ายเลย เขาต้อง เขียน รายงานขึ้นไปกว่าหน่วยเหนือก่อนอ๋อได้ไม่มีปัญหาจึงทีนี้ก็ที่13คือการเดินตามคณะกรรมการได้กำหนดเอาไว้ อ๋อ เหตุ อ่านอื่นๆทั้งเม็ดที่กรรมการได้กำหนดเอาไว้ ใช่ถูกต้อง นายขวัญเมืองที่ต้องการจะไป วันนี้นายขวัญเมืองต้องการที่จะไป ที่ไหนบ้าง ไหนลองบอกมาดิ ไปสถานีไหนมั่ง คือวันนี้ไปประกาศที่สถานีหนึ่ง ไปที่ สถานี ชุมชนบ้านห้วยผูด FM 105.75 เมกะเฮิรตซ์ควักนี่เจบ่ปลาตากลองก็ได้ไปเจ้ากันให้ประกาศให้ ถูกต้องเหตุที่ที่ร้องนี่ก็ไปท่านี่รมเมือง ท่านี่รมเมืองนี่ท่านี่เทปมีเดีย 97.75 เมกะเฮิรตซ์ ท่านี่ที่ทำกับเก่ากระหม่อมจะไปที่ต้นกลาเรดิโอ FM 101.00 เมกะเฮิรตซ์และท่านี่ที่ต่อไปไปสถานีเมืองเทกัก FM 105.00 เมกะเฮิรตซ์ ท่านี้ต่อไปก็ไปที่ท่านี้ใช้โบใช้ต่อป่ายม FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์ แต่ท่านี้ลอดไปถึงท่านี้มิตรเมืองลุง FM 99.00 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ท่านี้เทศบาลเมืองพัทลุง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็เป็นท่านี้ปากยูนเรดิโอ FM 89.75 เมกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็ท่านี้ต่อไปก็ไปท่านี้พุทธรุ่งโรจน์ บ้านปักผม FM 93.00 เมกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็ท่านี้สุดท้ายนี่คงจะไปที่ลานก้อยพระเจ้าค่ะลานก้อยเรดิโอ ลานก้อยเรดิโอ FM 91.00 เมกะเฮิรตซ์พระเจ้าค่ะ โอ้ถ้าเป็นเช่นนั้นเรา จะเขียนเป็นราชสารไป ให้ในเมืองไปส่งที่ ให้สถานีเขาหน่อยให้เขาช่วยประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุออกมาบ้าง ได้พระเจ้าค่ะ พอจะประกาศขึ้นมาเขียนแล้วราชสาร
ก็จะประกาศขึ้นมาเขียนเป็นราชสารส่งให้ท่านเสนานังว่ามา นายเสนารับราชสารทูลลานาย รีบพากายเดินออกนอกธานี สองพระองค์ทรงคืนหลังยังตำหนัก เพราะแปรปรักหน้าใหญ่ ว่าแต่อย่าเท้าทอกที่ นำเรื่องราวจากราชา จากธานี นำเรื่องราวจากราชา จากธานีแล้วตรงไปที่ สถานบ้านผู้คน